الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فيا أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. إخواني الكرام الله سبحانه وتعالى قد أرسل رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين فإن الرحمة قيمة إسلامية كبرى وفضيلة إنسانية عظمى وفي صفة من وهي صفة من صفات الله سبحانه وتعالى واسم من أسمائه أيضا لأنه هو الرحمن وهو الرحيم ورحمته وسع كل شيء فبرحمته خلقنا وبرحمته رزقنا وبرحمته أيضا أنعم علينا بنعمة كثيرة الصحة ونعمة العقل ونعمة الإيمان ونعمة الأمن. وإذا كانت الرحمة صفة من صفات الكمال التي اتصف بها الله سبحانه وتعالى فإنه أيضا جعلها من صفات أنبيائه ورسله ولذلك قال الله تعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
أيها الحضور الكريم، الرحمة الرحمة المهداة هو النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وهو النعمة المسداة، فكان مثلا أعلى في رحمته وفي حسن تعامله مع الناس جميعا، صغيرهم وكبيرهم، وأيضا مؤمنهم وكافرهم، ولذلك أحب الناس وآمنوا به والتفوا حوله يجاهدون في سبيل الله معا. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. صدق الله مولانا العظيم. ماذا صنع محمد بقومه أهل مكة الذي آذوه وآذوه ووقفوا في وجه دعوته وتآمروا ضده دائما ليحبسوه أو يقتلوه أو يطردوه من بلدتهم؟ هذا معروف في التاريخ، ولم يفلت منهم إلا بالهجرة تحت جنح الظلام. إنه بعدما أعزنا الله ومكنهم من فتح مكة قال لهم قولته المشهورة: ماذا تظن إني فاعل بكم؟ قالوا: خيرا، أخ كريم وابن أخ كريم. قال صلى الله عليه وسلم: اذهبوا أنتم الطلقاء. إخواني الكرام، هذه رحمة الله سبحانه وتعالى قد أخبرنا في كتابه الكريم، ولذلك يلزم علينا أن نتخذ سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم في تعاملنا جميعا إن شاء الله. ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้เป็นวันที่เราได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งท่ามกลางการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ทรงเรียก พระองค์ทรงสนับสนุน พระองค์ทรงวางกำหนดให้เราได้มาพบกัน แต่ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้เราก็ต่างคนต่างไป อาจจะละหมาดที่บ้าน หรือไม่มีอะไรที่จะมาพบกัน โดยเนียมัตของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์จึงได้ทำให้เราได้มาเจอกัน วันนี้ทั้งคนในประเทศของเรา และคนนอกประเทศคนต่างชาตินั้นมากมาย ทำไมถึงมาที่นี่ครับ ก็มาทำอิบาดะห์ที่ไหนก็ทำได้ แต่เมื่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงประกาศว่าให้เราทำที่บรรดามัสยิด พวกเราจึงได้มารวมกัน แล้วก็ได้พบกัน ได้หารือและพูดคุยกันในเรื่องต่างๆนานา และวันนี้ก็มีผู้ใหญ่ มาจากอัลมัมละกะลอาระบีซาอุดียที่มาจากราชอาณาจักรซาอุมาเยี่ยมเราที่นี่นะครับท่านอยู่ข้างล่างเพราะว่า เป็นกบีรุซินมีอายุมากแล้วก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้แต่ถ้าหากว่ามาอีกครั้งหนึ่งครั้งหน้าอินชาอัลลอฮ์ เราทำกำลังทำลิฟต์ขึ้นมาด้านข้างหน้านี่นะครับพอมาถึงแล้วเราก็จะขึ้นลิฟต์มาได้อินชาอัลลอฮ์ช่วยขอดุอา พี่น้องครับในสังคมปัจจุบัน เราจะเห็นเยอะแยะทีเดียวเรื่องปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้เลยตัวใครตัวมันแล้วเดี๋ยวนี้พ่อแม่กับลูกก็ไม่อยู่ในเส้นทางเดียวกัน ลูกถูก ปั่นถูกล้างสมองให้เป็นผู้ที่กระด้างกระเดื่องต่อบิดามารดา ลูกศิษย์ถูกปั้นถูกล้างสมองให้เป็นคนที่กระด้างกระเดื่องต่อผู้เป็นครูบาอาจารย์ ลูก ถือว่าตัวเป็นใหญ่ นับสูของเขาหรือ ความต้องการของเขานั้นก็คือพระเจ้าอันสูงสุดเขาจะไม่ฟังใครทั้งสิ้น เพราะอะไรครับถูกสอนสอนจากใครสอนจากศัตรูของอิสลามว่าตัวเราเองมีอิสระมีเสรีภาพมีอะไรต่างๆเยอะแยะจนกระทั่งเยาวชนหรือคนบางส่วนที่ไม่ใช่เยาวชนก็อินกับสิ่งเหล่านี้สิ่งที่เราเห็นก็คือคำสอนที่บอกว่าพ่อแม่สนุกกันประเดี๋ยวเดียวก็เกิดเรามาทำให้เราเกิดตกลงว่า คอฎอชะฮวานเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ไม่น่าจะทำอะไรให้เรายกย่อง ก็พ่อแม่ก็ไม่ต้องไปยกย่องเพราะเขาสนุกนี่คือความเลวของความคิดอันนี้ นะครับเพราะเลวเนี่ยในกุรอานบอกไว้เลยว่าเลวกว่าเดรัจฉาน لقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم أعين لا يبصرون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل เขามี มันสมองแต่ไม่ได้ใช้มีหูไม่ตาไม่ได้ใช้ พวกเหล่านี้คือเดรัจฉานบัลฮุมอัฎลยิ่งไปกว่านั้นต่ำกว่าเดรัจฉานซะอีกเพราะเดรัจฉานมันยังรู้ว่าตัวผู้ตัวเมียแต่คนเรานี่กำลังเซ็นใบอนุญาตออกมาเป็นใบสมรสในกอเป็นผัวของนายขอ ผู้หญิงคือนางสาวกอ ได้เป็นสามีนางสาวขออะไรกันนักกันหนาเนี่ยเราเลี้ยงไก่เราเลี้ยงเป็ดเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงอะไรเยอะแยะ เลี้ยงปลาเลี้ยงมันก็ต้องมีสองเพศทั้งนั้นแล้วมันยังรู้เลยว่าตรงไหน ที่มันจะก่อให้เกิดลูกหลานขึ้นมาแต่มนุษย์กลับลงไปในระดับที่ต่ำกว่าเดรัจฉานแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะมาแก้ได้นอกจากพระบัญชาพระบัญญัติของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์อัลกุรอานเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์อัลกุรอานได้สอนให้เราได้รับทราบว่า ฟะบิมารอห์มะติมมินัลลอฮิลินตะละฮุมด้วยเราะห์มัตของอัลลอฮ์นบีมุฮัมมัดจึงเป็นผู้ที่อ่อนน้อม แก่บุคคลทั่วๆไป ไม่ใช่เป็นคนที่ ยืดอกยืดคอกูเหนือกับคนนั้นเหนือกว่าคนนี้เพราะตำแหน่งกูไม่ใช่กุลอินนามะอานะบะชรุมมิสลุกุม ประกาศเถิดมุฮัมมัดว่าฉันเป็นมนุษย์ปุถุชนเหมือนกับท่าน ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนี่คือรอซูลแต่ที่แตกต่าง มีอะไรครับ มีวะฮีเท่านั้น อินนีบะชรุมมิสลุกุมยูฮาอิลัยยะ มีวะฮีลงมาให้กับฉันโดยเฉพาะคนเดียวเท่านั้นนี่คือที่แตกต่างนอกนั้นฉันกินฉันนอนฉันเจ็บฉันป่วยฉันมีความสุขฉันมีความทุกข์เหมือนกับท่านทุกคนนะครับฟะบิมารอห์มะติมมินัลลอฮิลินตะละฮุมเพราะเหตุจากรอห์มัตพระเมตตาพระกรุณาจากพระองค์อัลลอฮ์โดยตรงที่ท่านนบีมุฮัมมัดเป็นผู้ที่มี ลักษณะอ่อนน้อมโดยทั่วไป มีปฏิสัมพันธ์กับคนดีทั่วๆไป แล้วก็มีการ เอารู้เอาชี้กับคนอื่นไม่ได้ยกตนข่มท่าน ไม่ได้ ประกาศว่าฉันเป็นอาหรับฉันเป็นคนดีกว่าคนอื่นเหนือกว่าคนอื่นฉันเป็นชาติกำเนิดทางตะวันออกกลางหรือฉันนี่อยู่ในตำแหน่งที่เวลาใต้ดินมีน้ำมันมากใครๆก็ต้องรู้จักฉัน ไม่มีเลยมิมีแต่ไม่แต่นิดเดียวไม่มี สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่อิสลามห้ามแต่ในตรงกันข้ามฟะบิเราะห์มะติมินัลลอฮ์ลินตะละฮุม ด้วยเราะห์มะตด้วยพระเมตตาไม่ใช่จากเรานะครับจากพระองค์อัลลอฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนที่อ่อนน้อมกับ คนทั่วๆไปถ้าตรงกันข้ามล่ะ ว่าเรากุนตะฟัดดันกะลีซัลกัลบิลัมฟัดดูมินฮาวลิถ้าหากท่านเป็นคนหยาบกระด้าง คำพูดฟังไม่ได้ไม่มีใครครับจะเข้ามาอยู่ใกล้ท่านเกลียดท่านหมดละ เห็นไหมครับกีมะตุรเราะห์มะ รส คุณค่าของเราะห์มะ ที่พระองค์ได้ประทานให้มาอย่างน้อยๆ เกียรติที่เรามีอยู่ในฐานะมนุษย์เนี่ยมนุษย์ทุกคนอัลลอฮ์ยกยกย่องวะละกัดกัรรัมนาบะนีอาดัม เราได้ให้ ตำแหน่งที่ดีเกียรติ ที่สูงสุดกับลูกหลานนบีอาดัม พระองค์อัลลอฮ์ไม่ได้พูดว่า วะละกัดกัรรัมนาอาหรับ เรายกย่องอาหรับวะละกัดกัรรัมนาไทยแลนดีนพวกพวกคนไทยพวกยิ้มสวยยิ้มดีเป็นไม่มีครับ วะละกัดกัรรมนาบะนีอาดัม เราได้ให้เกียรติยกย่อง ลูกหลานของท่านนบีอาดัม นี่ทำให้เราได้มีมุมมองว่าอย่ารังเกียจนะ ไอ้คนนี้อาเซียไอ้คนนี้แอฟริกาไอ้คนนี้อาหรับตะวันออกไม่มีเป็นอันขาดมนุษย์ทุกคนเป็นลูกนบีอาดัม ใครครับเป็นผู้สอนพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้สอนแล้วพระองค์คือใครครับผู้สร้างให้เราให้เนียมัตกับเราต่างๆอัลลอฮฺทรงสร้างเราให้ริสกีกับเราให้อยู่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เสียสักนิดหนึ่งเลย เราอยากจะกินเนื้อเค็มเราเอาใส่เกลือแล้วก็เดี๋ยวตากแดดกินอร่อย ถ้าลองไปอบสิกินไม่ไม่อร่อยเหมือนแดดที่อัลลอฮ์ให้หรอก เห็นหรือยังว่ามีค่าเท่าไหร่ให้เกลือมา เรามีซอสมีอะไร เดี๋ยวนี้ซอสก็อันตรายแล้ว กะปิมันก็ จำลองกัน แล้วก็เอาขายในของจริงน้ำปลาก็ปลอมกะปิก็ปลอมอะไรกันนักกันหนาเนี่ยต้องการเงินใช่ไหมต้องการที่จะดีคนอื่นใช่ไหมคนอื่นกะช่างมึงช่างมัน มีอย่างนี้ไหมในคำสอนอิสลาม มึงเป็นกาเฟรช่างมันไม่ใช่ครับ ทุกคนอยู่บนสุนนะของท่านนบีอะไรที่เขาไม่รู้เราบอก เราเราแนะนำ มีการชูรอมีการแนะนำมีการนะซีฮัตกันนี่คืออิสลาม แล้วผลของมันไปไหนครับไปสู่ความสุขความสุขที่ทุกคนต้องการเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ณ วันนี้เราจะเห็นสิ่งต่างๆมากมาย ถ้าเขาบอกว่า ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศต่างๆที่ มีอะไรแต่อะไรผิดไปแจก จากธรรมดาที่มีอยู่ในโลกนี้ นะ น้ำมาก น้ำท่วม บ้านเสียหาย ไม่ว่าเหนือไม่ว่าใต้ มีรัฐบาล ก็แย่งกันไม่รู้ว่าจะสุดจะแย่งยังไงละกูก็ดีกว่ามึงมึงดีกว่ากู นะครับนั่นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกว่าทุกคนน่ะได้เกียรติมาจากอัลลอฮฺวะละกัดกัรรมนาบะนีอาดัมทุกคน เพราะฉะนั้นมันจะได้ลดหย่อนไอ้ความเป็นตัวกูของกูทรัพย์ของกูกูไม่ให้ใครเกียรติของกูเนี่ยกูจะต้องใช้อยู่บนหัวมึงไม่มีเลยแม้แต่น้อยกุลอินนามาอานะบะชะรุมมิสลุกุมยูฮาอิลัยยะอันนามาอิลาฮุกุมอิลาฮุวาฮิด ท่านนบีเองบอกว่าฉันเป็นมนุษย์ปุถุชนเหมือนกับท่าน ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยที่แตกต่างคืออันเดียวยูฮาอิลัยยะมีวะฮีมาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเรียกไปสู่ หลักการที่เราจะมีความดีต่อกันนั่นคือยูฮาอิลัยยะอันนามาอิลาฮุกุมอิลาฮุนวาฮิด นี่คือสิ่งที่เราจะต้อง ยึดมั่นให้ได้เพราะฉะนั้นวันศุกร์วันนี้ถ้าไม่เอาอะไรกลับไปบ้านขอให้เอาคำสอนที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าฟะบิมาเราะห์มะติมมินัลลอฮ์ลินตะละฮุม ที่ท่านนบีได้เป็นคนมีสัมมาคารวะมี มารยาทที่ดีอ่อนน้อมต่อบุคคลทั่วไปนี่มาจากเราะห์มัตของพระองค์อัลลอฮ์ ฟะบิมาเราะห์มะติมมินัลลอฮ์ลินตะละฮุมถ้าตรงกันข้ามนะครับเวลาคุณตะฟัดดันกะลีซัลกัล ถ้าทำตัวเป็นนักเลง คำพูดไม่เข้าหูคนกิริยามารยาทเข้าใกล้ไม่ได้ลัมฟัดดูมินฮาวลิ ใครก็ไม่อยากเข้าใกล้หนีหมดหนีเพราะความกักขระเพราะความเลวทราม ใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวนี้เป็นไงครับ เวลาเอาพอการเมืองฉันจะรักประชาชนประชาชนเป็นหนึ่งพอได้เป็นปั๊บประชาชนนะแห้งตามเดิม ไม่มีทางที่จะโงหัวขึ้นมาได้ อย่างนี้ยังไงอย่างนั้นแหละครับ นะ ถ้า มีนโยบาย ถ้าจบ ถ้าจบปริญญาตรีได้หมื่นห้าได้สองหมื่น แล้วคำพูดนี้ก็หายละลายไปทำไม่ได้ หามมาดูสิครับอิสลามว่าไงเวลาตะกูลู อินนีฟาอิลุนซาลิกะกะดันอิลลาอัยยะชาอัลลอฮ์ ถ้าเป็นมุมินเนี่ยถ้าจะทำอะไรก็ตาม พอบอกไปแล้วอย่าลืมนึกถึงผู้ที่กำกับทุกอย่างในโลกในจักรวาลนี้คือพระองค์อัลลอฮ์จะต้องบอกอิลลาอัยยะชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์นะ เห็นไหมครับจะให้แดงให้เห็นว่ามนุษย์ไม่ใช่ผู้บันดาลทั้งสิ้นมนุษย์กำหนดอะไรไม่ได้เลยนี่ขนาดเจ็ดสิบล้านคนนะในประเทศไทยบอก จบปริญญาตรีได้เท่านั้นเท่านี้แรงงานสามร้อย สี่ร้อยเดี๋ยวจะขึ้นหกร้อย มัน มันพองตัวใหญ่ไหมใหญ่มากและเราก็ได้ยินอย่างนี้ตลอดแล้วก็ลืมไปหมดเพราะฉะนั้น จะกลับมาสู่คำที่ดีที่สุดแนวทางที่ดีที่สุดก็คือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน อามันตุบิลลาห์วะบิมากอลัลลอฮ์ วะอามันตุบิรรอซูลวะบิมากอลัรรอซูล ฉันอีหม่านต่ออัลลอฮ์พร้อมทั้งคำพูดของอัลลอฮ์ฉันจะปฏิบัติ ฉันอีหม่านต่อคำพูดของท่านรอซูลและฉันก็จะปฏิบัติตามเท่านี้แหละครับ ท่านรอซูลไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าเออต่อไปเองนะเป็นพวกเอ่อวะฮบีนะ เองนะเป็นพวกเอ่อ ไม่ใช่วะฮบีนะเองเป็นอิควานนะไอ้นี่เป็นอัชอารียะนะไอ้นี่เป็นมุอ์ตะซิละห์ ไม่ได้มีการสอนเลย แล้วสอนว่ายังไงครับยาอัยยูฮะลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกอติวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนขอให้เป็นมุสลิมมุสลิมคือใครครับมันอะตออัลลอฮ์ผู้ที่ตออัตต่ออัลลอฮ์ทั้ง กายวาจาและใจสรุปวันนี้ สิ่งที่จะแก้ไขไอ้ความไม่ดีทั้งหลายในโลกที่มนุษย์ทำ ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ที่มันเกิดความเสื่อมทั้งในโลกนี้ทั้งบนบกและทางน้ำเนี่ยเพราะสาเหตุ น้ำมือมนุษย์ ไอ้น้ำมือนี่มาจากไหนมาจากสมองสั่ง สมองนี่มันก็อยู่ภายใต้ ไอ้กักขละความโลภความหลง แล้วก็สั่งมาให้พูดอย่างนี้ให้ทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เศรษฐี สองสามปีเป็นเศรษฐีแล้วเดี๋ยวนี้ไม่พูดกันแล้วเก้าบาทสิบบาทร้อยบาทพันบาทล้านไม่ใช่แล้วพันล้าน แล้วเป็นไงครับไปนอนในตาราง ไปนอนในห้องขัง จะกินอะไรก็ลำบาก จะสำนึกไหม ไม่ไม่แน่นอนออกมาก็ยังเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผู้ที่ ได้รับรอห์มัตจากอัลลอฮ์สำนึกในพระคุณที่อัลลอฮ์ได้สร้างเรามา และสำนึกในคุณภาพที่ท่านรอซูลได้มาสอนเราให้เราเป็นคนที่ดีตามสุนนะของท่านนั่นก็คือสุดยอดของมนุษย์แล้วก็ท่านจะกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างผู้ที่ มี บุญที่จะไปได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่จากพระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกกับท่านเลยได้ว่าโลกนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแยะแต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็จะต้องมีตักวานะครับในภาษาไทยเขาบอกงามภูษาอาภรณ์เครื่องประดับ ย่อมแปรกลับความงามตามสมัย แต่งามยงที่คงล้ำกว่างามใดคืองามใจใฝ่ธรรมประจำจิตอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีฮ์วะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมัอีนวะบะอ์ดฟะกัดกาลอัลลอฮุตะอาลาฟีกิตาบิลอะซีซยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุรกะอูวัสญูดูวะอ์บุดูร็อบบะกุมวะฟะลุลค็อยรละอัลละกุมตุฟลิฮูนวะจาฮิดูฟิลลาฮิฮักกะญิฮาดิ ฮุวะจตะบากุมวะมาญะอะละอะลัยกุมฟิดดีนมินฮะรจ ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله مولانا العظيم. واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد صلى على رسول الكريم إذ قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. أقيموا صفوفكم يرحمكم الله واعتدلوا استووا. กรุณายืนแถวให้ตรงและยืนชิดนะครับอัลลอฮุอักบัร كما باعدت بين المشرق قيني من خطايا كما من أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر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 . بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. مبارك. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله. استغفر الله.